สวัสดีชาวลัคนาราศีกันนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกันที่โสดกันดีกว่านะคะผู้ที่เกิด 23 สิงหาถึง 22 กันยานะว่าในช่วงมีนา 66 อ่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์แล้วก็พลังงานรวมๆของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขยายพลังงานนะถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกันที่โสดนะคะใบแรกนะ Page of Cups คนโสดอาจจะมีเด็กมาขายขนมจีบนะจ๊ะหรือคนที่ใส่เป็นเด็กๆก็ได้นะคะ หัวเราะเก่งนะที่เล่นชอบแซวรักสนุกนะคะแล้วก็มีความ สดใสสดชื่นกรุบกริบกระชุ่มกระชวยนะคะ นี่คือคุณกันที่โสดนะขยายพลังงานต่อ Judgment อาจจะเป็นเด็กที่มีความไม่ชัดเจนอยู่ระดับหนึ่งอะนะคะมามาไปไปหายหายนะ ดูคลั่งรักแต่ก็ไม่จริงจังนะคะ Queen of Pentacles มีสิทธิ์ที่ชาวลัคนาราศีกันจะ มีอายุที่มากกว่าคนคนนี้นะคะหรือมีวุฒิภาวะที่มากกว่าแล้วคุณกันก็รู้สึกว่าเขาเด็กอะนะ แต่ก็สนุกเวลาอยู่กับคนคนนี้แต่ก็เด็กเกินกว่าที่จะ มาเป็นผู้นำครอบครัวหรือคบหาเป็นแฟนแบบจริงจังนะคะ Knight of Wands คุณกันบางคนอาจจะไม่ได้คุยคนเดียวอาจจะไม่ได้คบคนเดียวหรือคนที่คนเดียวอยู่อาจจะไม่ได้คุยกับคุณกันคนเดียวนะคะ นี่ไง Queen of Cups ดูไม่มีความชัดเจนเลยใน relationship ของชาวลัคนาราศีกันที่โสดนะคะความหมายก็คือมันยังไม่มีคนที่จะได้รับ การขยับ วิทยาฐานะขึ้นมาเป็นคนคุยนะคะ7ถ้วย คุณกันหลายๆคนอาจจะปล่อยหลวมๆแล้วช้อปปิ้งต่อ ซึ่ง แม่ก็เห็นพลังงานแล้วก็รู้สึกได้ถึงความไม่พอใจนะคะยังไม่ถูกใจกับคนที่อยู่ในสต็อกตอนนี้ Tower อาจจะไม่ไปต่อนะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ที่มีคนที่คุยดูอยู่ดูอยู่กรุบกริบนะคะ เอาล่ะ ขยายต่อ9ไม้เท้า อาจจะมีการบล็อกนะ ก็เลยโสดหรืออาจจะมีการไม่คุยห่างหรือเขาอาจจะห่างเราเพราะว่าเขาก็ ไม่ได้คิดจริงจังกับเราจริงๆในแง่ของการสร้าง ครอบครัวหรือว่าในแง่ของการที่จะคบแบบจริงจังนะคะ ดูเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเราเท่าไหร่นะ10ดาบ ก็เป็นอะไรที่อย่าไปเสียเวลานะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกันที่โสดดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับชาวกันที่โสด The Moon คุณได้ The Moon คุณได้10ดาบแสดงว่าคุณกันบางคนอาจจะเพิ่งโป๊ะด้วยซ้ำเพิ่งรู้ความจริงนะคะว่า เขาอาจจะไม่คุยกับเราคนเดียวนะคะ Page of Cups คุณได้เหมือนกันเห็นไหมพลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ ใบแรกของคุณเป็นตัวแทนของ Page of Cups หรือคุณกันเองนั่นแหละที่เป็นคนที่เป็นเด็กซะเองแล้วก็ไม่ยอมที่จะหยุดอยู่กับใครง่ายๆนะคะยังไม่พร้อมที่จะหยุดกับใครง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ช้อปปิ้งต่อก็แล้วกันนะชาวกันที่โสด Ace of Cups มีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะสำหรับ ชาวกันที่โสดนะอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่แล้วเขาไปเริ่มต้นความรักใหม่ๆก็ได้หรือคุณกันเองมีความคิดที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆกับใครบางคนเพราะว่าอาจจะไม่ได้คุยคนเดียวที่บอกนะคะ เอาล่ะถามจากครูบาอาจารย์ดีกว่าว่ามีอะไรอยากเตือนอยากบอกชาวลัคนาราศีกันนะด้วยไพ่แม่มดซาร่านะคะซึ่งทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆนะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะคะ เอาล่ะ แม่มดอ่านพลังงานจากรูปเพราะนั้นรูปบอกได้ทุกอย่างทั้งหมดนะคะไม่ต้องคุยอะไรกันเลยนะ บอกมันจะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยเพราะว่าพลังงานเนี่ยจะกระชับมากแล้วก็ย่านความจริงจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ มือที่3อาจจะมาจากงานหรือ คนใหม่ๆอาจจะมาจากงานได้หมดนะพลังงานทรงนี้นะคะแต่ก็เป็นอะไรที่หรืออาจจะมาจากรักทางไกลเช่นแอปพลิเคชันหาคู่ก็ได้ก็ให้ระวังหน่อยก็แล้วกันนะเอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของ ชาวลัคนาราศีกันที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะผู้ที่เกิด 23 สิงหาถึง 22 กันยานะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกันนะคะ เป็นตัวแทนของคุณนะใบแรก 10 ถ้วย คนที่มีครอบครัว นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายคนมีครอบครัวนะหรือดีลกับคนที่มีครอบครัวอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ3ไม้เท้าคนที่มีครอบครัวบางคนนะคุณกันนะคะอาจจะกำลังตกอยู่ในลักษณะของเจอรักสามเศร้าเจอมือที่3อยู่ก็ได้นะคะ The Sun ขยายพลังงานต่อนะคะ King of Swords ต้องมีปัญหาปากเสียงในแง่ของมือที่3หรือ ไปโป๊ะว่า คนของเราไปบริหารเสน่ห์คบซ้อน6เหรียญนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ สอดคล้องกันนะ ต้องมีคนที่แบบมีครอบครัวแล้วอะแล้วแอบไปบริหารเสน่ห์ judgment คุณได้ judgment เหมือนกัน พลังงานไม่เคยโกหกแม่โมสรานะคะ ต้องมีการขอโอกาสแหละ คนที่เป็นคนของคุณกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าคุณกันจะให้โอกาสไหมล่ะนะ ถ้าในกรณีที่มีลูกกันก็อาจจะ ให้โอกาสก็มีความเป็นไปได้นะคะ Knight of Wands มือที่3มาจาก งาน คุณได้เหมือนกันอีกแล้วเห็นไหม ไพ่100กว่าใบแม่มดใช้แค่24ใบนะคะสำหรับทั้งคนโสดแล้วก็ คนมีคู่นะ ก็ยังออกมาตรงอยู่ดีนะคะ พลังงานไม่โกหกย่านความถี่มีเพียงหนึ่งนะคะ แม่มดบอกพลังงานจากรูปทำไมแม่ถึงได้รีวิวดี เพราะพลังงาน มีความจริงความถี่เพียงหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้5ดาบ บางคนอาจจะไม่ไปต่อ นะคะ ไม่คนที่คุณกันคุยอยู่เขาไม่ไปต่อกับคุณกัน หรือคุณกันไม่ไปต่อกับเขาได้หมดนะ เอาล่ะอีกหนึ่งใบสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงลูกมีนา 10 เหรียญ ถ้าในกรณีที่แต่งงานแล้วก็จะอยู่เพื่อลูกนะคะ ทรัพย์สิน ค่าเลี้ยงดู แต่ในเรื่องของ relation ดูว่าจะไปต่อได้ค่อนข้างยากนะคะ ดูหมดความรู้สึก นะคะ ข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ Death คุณได้ Death กับ Tower พลังงานจะคล้ายกันมากนะคะ เหมือนกันแหละอย่าว่าคล้ายเลยนะคะ ก็ทรงพลังงานน่าจะมาตรงนี้แน่นอน Judgment คุณได้ Judgment ถึง3ใบ คือที่แม่มดทำไมต้องให้เห็นถึงความเหมือน พลังงานไม่เคยโกหกนะ พลังงานโกหกไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นทำไม ถึงได้ judgment เหมือนกัน เพราะพลังงานไม่มีวันโกหกนะคะ <coughs> The Hierophant ซ้อน มีใครบางคนซ้อนแน่นอนนะคะ <coughs> เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีกันว่าจะจัดการยังไงดี ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ คุณกันที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วอาจจะเคยให้โอกาสเข้ามาแล้วอะนะ อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณจับได้และไม่ใช่คนแรกที่เขานอกใจนะคะ หรือคุณกันมารู้ตัวอีกทีก็ตัวเองตกเป็นคนในเงามืด ได้หมดแต่ไม่สดชื่นนะคะ นี่คือพลังงานที่ครูบาอาจารย์จะเตือนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ รูปหนึ่งใบบอกได้ทุกอย่างทั้งหมดนะคะเพราะนั้นก็แม่มดขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันในช่วงลูปมีนานี้ เจอกัน EP หน้าค่ะ